สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Comfort Diary นะครับ วันนี้เราอยู่กับ R15 ปี 2021 นะครับ เป็นตัวเวอร์ชั่น 3 นะ รถไอ้หลังจะขายแล้วก็ต้องมารีวิวก่อน นี่นะครับ คันนี้ก็ของแต่งเต็มๆเลย เดี๋ยวจะให้ฝรั่งนะ ฝรั่งเป็นคนรีวิวว่าของแต่งมีอะไรบ้าง เริ่มก่อนเลย
ชุดหน้านะ
ชุดไหนก่อนไหน
ชิวหน้า
อันนี้ชิวหน้านะครับ
ชิวหน้างาน OR 6D
OR6D นะครับ
ตอนนั้นผมซื้อตอนลดราคาประมาณ700 กว่าบาท800 กว่าบาท
อันนี้ของแต่งส่วนใหญ่นี่เป็นจะเห็นว่าเป็นของ OR6D หมดเลยนะครับ ของแต่งคุณภาพว่าร้านนี้
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่อง
เอาชิ้นไหนต่อครับ
อุดกระจกครับ
อุดกระจก
ชาพาวเวอร์ซี่
เดี๋ยวนะเราจะมาดูว่าแต่งไปกี่บาทมั่ง อันนี้เท่าไหร่นะ
ประมาณ850
อันนี้850นะครับ อันนี้ล่ะ
อุดกระจก200
อุดกระจก200นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าของแต่งคันนี้มีเท่าไหร่นะ
แล้วก็มีวิงเล็ต
วิงเลตนะครับ
450 บาท
450 บาท มันช่วยอะไรวิงเลต
ก็กดล้มได้นิดหน่อย
กดลมนะ เหมือน MotoGP เปล่าที่เขาใส่กันนะฟิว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 
อารมณ์นั้นแหละ มีการ์ดหม้อน้ำ
เท่าไหร่ครับ
350ครับ
350นะดูการมาน้ำ
รถยังไม่ได้ล้างก็
รถยังไม่ได้ล้าง
เลอะๆหน่อยแล้วก็มีน็
นี่นะครับ
อตทอง
แล้วก็มีน็อตทอง ตรงไหนต่อครับ
ไล่มาชุด
กาบมะน้ำนี่เท่าไหร่นะ
350
กาบมะน้ำ350นะครับ แล้วน็อตทองอ่ะ
น็อตทองประมาณ200มั้ง
200นะครับ ชุดนี้200นะน็อตทองนะ
แล้วก็มีปลอกแฮนด์โดมิโนไม่แท้
ปอกแฮนด์โดมิโนนี่นะทุกคน
อันนี้ของงาน A 200 กว่าบาท
อันนี้งาน A นะครับ200 200เท่าไหร่250 ถึงว่า
ไม่รู้อ่ะ ประมาณแล้วก็กันรอยแผงคอ
กับรอยแผงคอนะทุกคน
อันนี้ซื้อมา2อย่าง
อันนี้เป็นเซตเปล่าสองอันนี้เซตเท่าไหร่ครับ
เป็นเซ ต500 กว่าบาท
เซต500นะครับ500เท่าไหร่พอจำได้เปล่า
530มั้ง
530นะทุกคนนะ
แล้วก็มี สายล็อกคันเร่ง
อันนี้ใส่ล็อกคันเร่งนะครับ
ของ Active
ของอะไรนะ
Active
เท่าไหร่ครับ
450 สองอัน
450นะชุดนี้นะ
แล้วก็กันลื่นข้างถัง
กันลื่นข้างถังนะ เท่าไหร่ครับอันนี้
300กว่าบาท
300กว่าบาทนะกันลื่นข้างถังไม่มีขี้นกด้วยดูดิ <laughs> อันนี้กันลื่นนะครับมันกันอะไรกันไข่ทะลอกเปล่า
ไอ้กันพอเวลานี่ล้อขาหนีบมันหนึบกว่าเดิมเยอะเลย
อ๋อมันจะหนึบกว่าเดิมใช่ไหม มันจะไข่มันจะไม่ดันกระถังใช่ไหม
เออ
อ๋อ แล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลยครอบถังใช่ปะ
ใช่ประมาณ500ได้
500ของ OR6D นะครับ
OR6D แล้วก็น็อต อุดไอ้นี่อุดโครง
น็อต เขาเรียกน็อตอะไรน็อตสวิงเฮ้ยไม่ใช่สวิงอาร์มนะโครงเหรอ ใช่ปะ
น็อตครอบโครง
เท่าไหร่ครับอันนี้
350
350นะครับน็อตครอบโครง ต่อไปก็ท้ายสั้นปะ
ท้ายสั้นของ
อ๋อนี่ก่อนนี่ ไฮไลท์เลย
ท้าย
มันคือ เดี๋ยวแสง มันคืออะไรครับอันนี้
ครอบไฟท้ายแคปล่า
ครอบไฟท้ายนะครับมันช่วยอะไร มันจะเหมือนพวก R6 ไหม
R1 เออ เหมือน R1
R6 R1 เหรอไหนลองเปิดไฟท้ายให้ดูหน่อย นี่ครับเดี๋ยวให้หลังเปิดไฟท้ายให้ดูนะ นี่เฮ้ยยังเหมือนนะ มองไกลๆมันจะเหมือนนะทุกคนดูดิ นะ มันเหมือนของพวก R1 อะไรแบบนี้เหมือนพวกของพวกรุ่นพี่อะ ต่อไปก็จะเป็น สายสั้นใช่ปะ
เออของ Shark Power Racing
ของ Sharp Power Racing นะครับ
แม่เหล็กเด้อ
อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะท้ายแม่เหล็ก อันนี้มีไอ้หลังไม่ได้ใส่ทะเบียนมานะ มีแต่อะไรเลยไอ้เคี้ยขี้วัว
เออแต่ล้าง
ต่อไปครับ
แล้วก็สปูน
เดี๋ยวลืมถามราคาสองชิ้นนี้เท่าไหร่แล้วนะ ครอบไฟท้าย
ประมาณ800บาทสองอันนี้
สองอันนี้800
อืม
สองอันนี้800นะ แยกได้เปล่าเผื่อคนอยากไปซื้อตามว่ามันเท่าไหร่
อันนี้350ของ R6D
อันนี้
OR6D ราคาประมาณนี้อะช่วงนี้มันลดราคา
อ๋อ350นะทุกคนครอบไฟท้าย
ใช่เพราะว่าของส่วนใหญ่ที่ซื้อมา
แล้ว ท้ายสั้นนะ
ท้ายสั้น500กว่าบาทมั้ง
500กว่าบาทนะครับ ก็500แหละอยู่ในเรทนั้นแหละ550อะไรประมาณนั้นแหละ
ต่อไปก็ สปูน
สปูนนะครับ
ตั้งสแตนรถ
สีแดงนะเท่าไหร่ครับ
200
200นะสปูนนะ สปูน200นะทุกคน แล้วก็มีน็อตทองด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
น็อตทองล้อหลังนะครับน็อตทองล้อหลังเท่าไหร่ครับ
150ครับ
150นะครับน็อตทองล้อหลัง
ไอ
อันต่อไป นี้ปะ
ฝาไอ กระปุกน้ำมันเบรกหลัง
ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกหลังนะครับ อันนี้เป็นของ MT นี่ว่า
สั่งR15ไว้ได้ MT อ่ะ
โอ้ยตายฮะเท่าไหร่ครับ
ประมาณ300ครับ
300นะ ฝาปิด300มีชิ้นไหนอีกครับ
นี่อย่างน่าจะอย่างสุดท้ายแล้ว
อย่างสุดท้าย คือ
บังโซ่แคปล่าง
บังโซ่แคปล่านะทุกคนนี่ อันนี้งาน
านนี่ลายน้ำ
ของ
ของศูนย์เลยอันนี้ของศูนย์
อ๋อนี่ของศูนย์เลยนะทุกคนดูของศูนย์โอ้ของศูนย์ยังสวยอะดูดิ เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ400กว่าบาท
400กว่าบาทนะทุกคน
งานบิดได้ด้วยนะ
นะ มันยืดหยุ่นนะครับ อ๋ออันนี้คันนี้เป็นเกียร์กลับด้วยนะ ทุกคนเหมือนแบบ MotoGP อะสับเหยียบลงอะปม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 นี่นะมี quickshifter นี่ยิ่งกว่านี้อีก
เดี๋ยวผมให้สเตอร์แต่งไว้ด้วย สั่งไว้แล้ว
คันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเปิด 65,000
65,000นะทุกคน คันนี้ขายเพราะอะไรครับ
สายจะอัพซีซีครับ
ไป
ไป Ducati Monster 795
Ducati Monster นะหลังจากไปขี่ Ducati แล้วทุกคน เดี๋ยวเราขยับรถมาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวรถเขาเริ่มเข้าเริ่มออกตอนเย็นแล้วนะครับ อันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับ
เปิดเลยเปิด
อันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะวิ่งไป 9,800 เอ้ย 9,889 นะทุกคน คันนี้มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะตัวใหม่จะมีไฟบอกเกียร์หมด ไม่เหมือนตัวเก่านะตัวเก่าจะแบบดิบๆเลยไม่มีอะไร นี่นะครับ หลังไม่เคยใส่ท่อแต่งใช่ป่ะหลังไม่เคยใส่ท่อแต่งนะเสียงเครื่องก็จะมีแต่เสียงเครื่องอะไม่เชื่อทุกคนลองฟังดู
ยัง
นี่ก็จะเป็นเสียงท่อเดิมนะดูไฟท้าย หลังสูงเท่าไหร่หลังสูง 185นะ
185 เอ้ยลืมอย่างสุดท้าย
อะไรครับ
ไอ้ ยกโชคหลัง
โอ้ยกโชคหลังใช่ไหน
ไม่ใช่
นี่ครับยกโชคหลังเท่าไหร่ครับ
300 กว่าบาท
300 กว่าบาทนะทุกคนไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะ โฟกัสนะ300 กว่าบาทนะมันจะช่วยอะไร
มันจะสูงกว่าเดิม
มันจะสูงกว่าเดิมนะทุกคนเห็นไหม
แล้วก็พลิกรถง่ายกว่าเดิม
แล้วผมก็ลืมบอก มันจะแล้วการขับขี่มันจะโอเคกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หลังสูงเท่าไหร่นะ 185นะเดี๋ยวให้ฝรั่งลองคอมให้ดูนะทุกคน
185
นะ
เต็มเท้านะผม
เต็มเท้านะครับ มันจะหมอบเยอะไหมอ่ะลองจับแฮนด์ให้ดูหน่อย
ก็เอาเรื่อง
ก
รถเข้ามาเอาเรื่อง
็ เอาเรื่องอยู่นะครับก็มันก็จะหมอบๆนะฝรั่งเป็นคนตัวสูงนะมันก็เลยเหมือนว่าตัวมันจะเอ็นไป ข้างหน้าไม่เยอะแต่ว่าคนตัวเตี้ยมันก็จะเห็นผลเลย เดี๋ยวลองให้ฝรั่งขับให้ดูสักรอบนะวนให้ดูสักรอบนะ เดี๋ยวดูตอนกลับเกียร์ใหม่นะตบเกียร์ใหม่ เดี๋ยว อันนี้เกียร์ว่างนะเอาใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่งจะเป็นงัดขึ้นนะทุกคนเป็นไงล่ะทุกคนรถแข่งเอาเลยครับ เกียร์หนึ่งจะตบลงเอ้ยเกียร์หนึ่งจะงัดขึ้นนะทุกคนแล้วก็ เกียร์สอง เกียร์สามสี่ห้าหกจะเป็นการตบลงนะคันนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อไปที่เฟซชื่อ
เอ๊ะทิ้งไว้ใต้ไอ้นี่เลยลิงก์เลย
ได้ครับถ้าใครสนใจนะคันนี้นะรับรองเอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวราคาแล้วก็รายละเอียดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์เฟซไว้ด้วยเผื่อใครสนใจนะรถฝรั่งนะรับรองว่าดีแน่นอนเอาไปขี่หล่อๆได้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ อาจจะผิดพลาดไปบ้าง ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับรถฝรั่งใช้งานเอง โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับขอปิดคลิปแค่นี้สวัสดีครับ